หลังจากที่เราได้วางจันทันไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะทำการวางแปลกัน แต่ก่อนนี้เรา จะวางจันทันเราก็จะผมก็จะทำ ตีกรอบเหล็กรอบนอกนี่ครับ เพื่อจะสะดวกในการ ติดเชิงชาย หลังจากนี้นะครับ นี่จะวิ่งเหล็กรอบเลยครับ ต้องขอบคุณช่องพิพัฒน์การช่างด้วยนะครับ ที่แนะนำมาผมก็ได้ รับความรู้จากจุดนั้นมาปรับใช้ทำงานครับ นี่เป็นบ้านหลังแรกครับที่ที่ทำเองโครงหลังคา เป็นบ้านของตัวเองครับก็ทำไป ทำไปทีละนิดทีละนิด นี่ช่วงด้านหน้านี้ก็ได้วางแปลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ช่วง ช่วงด้านหลังยังไม่ได้วางครับเพราะเพิ่งทำ เหล็กรอบเสร็จเมื่อกี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นวางแปล ด้านหน้าก็ ช่วงด้านหน้าก็มีแปลนี่เหล็กมันซ้อนกันครับตรงนี้ แปลหนึ่งสองสามสี่ห้า แปลด้านหน้านี่ห้าห้าเส้นห้าเส้นเนี่ย สังเกตว่าแปล แปลเส้นแรก เราจะไม่ชิดไปที่ ที่คานนะครับ ผมตีออกมาห่างสิบห้าเซนเนี่ยเพื่อจะได้ ตอนนี้เรายิงหลังคาพร้อมกับแผ่นที่กันน้ำย้อนนะ จะได้จะได้ยิงง่ายนะครับถ้าเกิดชิดเข้าไปนี่ มันจะยิงไม่ได้นะครับ แผ่นกันน้ำย้อน ให้ถัดออกมาสิบห้าเซนติเมตรครับแล้วก็วางแปลเดี๋ยวเราจะได้ยิงง่าย แปลผมก็ห่างกันแต่ละช่องก็แปดสิบเซนนะครับ ใช้เหล็ก หนามิลสองครับทั้งหลังเลย แปลนี้ก็ใช้สองคูณหนึ่งนิ้ว หนามิลสอง ลองดูก่อนครับ แล้วก็มีช่วง ด้านข้าง แขนนี่เรายื่นออกมาจับเหล็กที่เพื่อจะติดเชิงชายเนี่ย เราจะไม่ได้เอาคานบนออกมาเลยนะครับ ก็เลยจะตัดไว้แค่นั้นแล้วเราก็ไปเชื่อมให้ ให้เป็นระดับเดียวกับจันทันนะครับเพราะว่า เวลาเรา เราทำเพดานนอกบ้านมันจะได้ง่ายนะครับมันจะไม่ได้ติดคานที่ออกมา แขนที่ยื่นออกมามันจะเป็นระดับเดียวกับจันทันเลย ตอนเราทำฝ้าเพดาน เหล็กมันจะไม่โผล่นะ โอเค เดี๋ยว ทำการ ติดตั้งแปลต่อครับ